แปลกๆนะกลิ่นมันลอยมาหาผม ชัดเจนมากทุกคนเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเส้นผมของใคร เจอไหมนั่นน่ะมันมาแล้ว
อยู่ไหน
หรือมันจะเป็นพวกที่
ออกมา
เลี้ยง พวกผี
อยู่ไหน ออกมา
เฮ้ยพี่พี่ใจเย็นพี่พี่ โอ้ยโอ้ย
มึงจะหนีไปไหน
โอ้ย
เด็กเวน มึงเจอกู
พี่ ไปแล้วทุกคน ผมว่ามันก็ต้องเป็นคนที่ เล่น สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้ผมเองจะกลับไปพิสูจน์ที่บ้านยายปอบนะเพราะว่ามีชาวบ้านบางกลุ่มเนี่ยที่ หาของป่าแล้วเดินทางกลับมาเนี่ยผ่านเส้นทางบ้านปอบนะช่วงกลางคืนกลับเจอ อะไรแปลกๆอยู่ในบ้านยายปอบนะซึ่งชาวบ้านก็พยายามส่องก็พยายามส่องไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็บุคคลปริศนาคนนั้นเนี่ยก็พยายามจะ สู้หน้านะ พอมันสู้หน้ากลับมาเนี่ยทุกคน มันมีอะไรแดงๆออกมาจาก บริเวณใบหน้ามันนะ วันนี้ผมจะลองกลับไปพิสูจน์ดูช่วงเช้าเนี่ยว่าจะเจอหรือเปล่าถ้าเช้านี้ผมไม่เจอนะผมเองก็จะเดินทางมากลางคืนอีกรอบเพื่อมาพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวก่อนจะรับชมคลิปนี้นะพี่ๆผมก็ขอฝากพี่ๆทุกคนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมรีบเดินทางไปที่บ้านปอบกันก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าต้องเดินทางอีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะโอเคไปก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนไปเดินทางกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเองก็ได้เดินทางมา เกือบสักพักละนะก็คาดว่า อีกไม่กี่นาทีเนี่ยก็คงจะถึงที่บ้านของยายปอบแล้วนะ ซึ่งประวัติตรงบ้านหลังนั้นเนี่ยก็มีค่อนข้างมานานแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะมี ไปหมดมีเยอะไปหมดเลยนะ เสียงมอเตอร์คอร์สก็ดังมากเลยนะอยู่บริเวณ เขาอีกลูกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แดดเนี่ยเปรี้ยงปร้างเลยนะทุกคน ใช่ไหม บรรยากาศดีมากๆ ผมไม่รู้ว่าที่ผมจะไปวันนี้ผมจะเจอมันอยู่ที่นั่นหรือเปล่า นะครับทุกคน ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยเดินตามเส้นทางที่ ผมเนี่ยมากันประจำนะเส้นทางที่จะไปบ้านยายปอบนะครับทุกคน นี่ก็แดดแรงมากๆเลยนะครับทุกคน เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร ได้ยินไหม สัตว์ป่าหรือเปล่าทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมรีบไปก่อนดีกว่า ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะตอนนี้ที่เสียงมันดังออกมาจากข้างในนี้ไปทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ผ่านจุดที่ผมเนี่ยได้ยินเสียงแปลกๆเมื่อสักครู่แล้วนะที่บอกว่าเป็นสัตว์ป่าน่าจะเป็นสัตว์ป่าจริงๆนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับทุกคน ผมได้เดินทาง มาถึงทางเข้า ที่จะไปบ้านยายปอบแล้วนะครับทุกคน เหมือนมีการฟัน ไผ่ตรงนี้ด้วยนะทุกคนเชื่อไหม มันโล่งแบบ แปลกๆเพราะว่าไม่มีการเข้ามาที่นี่แน่ๆแต่มันโล่งแปลกๆนะครับทุกคนเจอไหม ปกติเนี่ย มันจะรกมากๆที่ตรงนี้นะครับทุกคน แต่กลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็เริ่มจะแปลกๆแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่ามีใครมาตัดอะไรตรงนี้แล้วไปทำที่พักหรือเปล่า นะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงวิวิ ตกใจหมดเลยคิดว่าอะไรร่วงลงมา ตอนนี้ผมมาถึง หน้าบ้านของยายปอบแล้วนะครับทุกคน อะไรเข้าตาไม่รู้ทุกคนขออภัยด้วยนะ ผมอาจหยุดพูดไปเพราะว่าผมเจ็บตานะมีอะไรเข้าตาผมไม่รู้ โอเคทุกคน เหมือนตรงศาลนี้จะมีอะไรอีก ก่อนเจออะไรไหม ศาลนั้นอะไรห้อยอยู่ก็ไม่รู้นะ มันคืออะไรทุกคน ใครเอาอะไรมาห้อยไว้วะ เฮ้ย จู่ๆฟ้าก็มืด พร้อมกับมีลม มานะครับทุกคนตอนนี้ คน มีจงมีจานอะไรก็ไม่รู้นะเต็มไปหมดเลยตอนนี้ เนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าที่ตรงนี้ทุกคน ทุกคนก็พอจะทราบประวัติดีนะที่เนี่ย มีอะไรไว้ เยอะแยะเลยนะ กะโหลกใครวะทุกคนเหมือนเป็น หัวอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างบนนี้เลย กลมๆนั่นนะ ใช่ไหม มืดแปลกๆนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ รอดูสถานการณ์ตรงนี้ไปก่อนนะว่าผมจะเจอเหมือนกับ ทุกคนผมเพิ่งจะเจอนะเมื่อสักครู่มาผมไม่รู้ว่า ผมเจอหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมเพิ่งสังเกตเจอนะ เนี่ย ทุกคนเจอไหม เป็นเส้นผมใครไม่รู้นะ สักครู่นะทุกคนเส้นผมใครไม่รู้ หาไม้ก่อนทุกคนหาไม้เคลียร์ก่อน โอ้ทุกคน อื้อหือทุกคน เส้นผมเนี่ยกลิ่นมันค่อนข้างที่จะ แปลกๆนะกลิ่นมันลอยมาหาผม ชัดเจนมากทุกคนเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเส้นผมของใคร นะ เหม็นทุกคนไม่ไหว เหม็นมาก เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมาได้ยังไงก่อนนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีอะไรพวกนี้อยู่ที่นี่เลยนะ ผมว่านะทุกคน เดี๋ยว ผมจะรอดูอีกสักพักหนึ่งก่อนนะถ้าไม่เจออะไรเนี่ยผมจะขอมาช่วงกลางคืนกว่านะระทึก แน่ช่วงกลางคืนถ้าผมมาเนี่ย ผมจะมาพิสูจน์ให้ได้ว่า มันคืออะไรกันแน่นะครับทุกคน เช้านี้ผมไม่ไม่เจอไม่เป็นไรนะ แต่ผมมาละผมก็จะขอรอดูอีกสักพักหนึ่งถ้ามันยังไม่มาหรือยังไม่เจอมัน จะจะเนี่ยก็จะขอตัวมาช่วงกลางคืนไปเตรียมของที่จะมาดู นะ หลังคามีอะไรบ้างวะ เผื่อมันแอบอยู่บนหลังคานะทุกคน อยู่รอบๆด้วยทุกคน ดูข้างหลังก่อน ต้องสำรวจให้ทั่วก่อนนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมก็ นำจี้พญานาคติดตัวมาด้วยนะ เพื่อป้องกันตัวนะครับทุกคน โอเคทุกคน ไม่เจออะไรนะข้างหลัง ไม่เป็นไร สำรวจให้ทั่วก่อนตอนนี้ไม่ไว้ใจอะไรง่ายๆเลยนะตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรโผล่ออกมาหรือเปล่านะช่วงระหว่างที่ รอไอ้ตัวประหลาดหรือบุคคลปริศนาที่มันอยู่ที่นี่นะ โอเคทุกคน ไปเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคนถ้าเกิดเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะอัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับทุกคน เหี้ยเสียงอะไรอีกวะ โอเคทุกคน เดี๋ยวไว้พบกันนะ โอเค โอเคครับทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ยนะ ผมต้องบอกเลยว่า ทุกคนเจอที่คอผมไหมตอนนี้จี้พญานาคเนี่ย จู่ๆมันก็ร้อนขึ้นมานะ ผมไม่รู้ว่า จี้พญานาคเนี่ยจะบอกเรื่องร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผมอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าที่ผมใส่มันเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ไม่มี ร้อนอะไรขนาดนี้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยมันร้อนแบบ ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยทุกคน หรือว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอออกจากตรงนี้ก่อน แล้วก็ซุ่มดูอะไรบางอย่างนะ เพราะว่าผมคิด ผมคิดว่านะ มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นที่ตรงนี้แน่ๆ ถึงจี้พญานาคร้อนขนาดนี้นะ โอเค ทุกคน เดี๋ยวขอหลบจากตรงนี้ก่อน แล้วก็จะ บอกให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้ทราบกันด้วยนะ โอเค ไป ขอออกจากจุดตรงนี้ก่อน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปลอดภัยแล้วนะ ผมจะบอกให้กับทุกคนได้ทราบกันนะว่า ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยมีจี้พญานาคเหลือเพียงแค่สามชิ้นเท่านั้นนะ เพราะว่าผมเนี่ยฝันว่าผมเนี่ยได้ไปที่ เมืองบาดาลแล้วไปเอาจี้มาเพิ่มอีกสามชิ้น แล้วตอนนี้ มีแม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่ง บูชาไปแล้วนะ ซึ่ง เหลือเพียงสองชิ้น ผมเองเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะ ช่วงที่ผมไปเอาเนี่ย เพราะว่า เส้นทางมันไกลและอันตรายมาก ผมเองก็รีบไปรีบกลับนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมถ่ายคลิป ไปเนี่ย ผมอาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับผมก็ได้นะครับ ทุกคน ผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้เพื่อเดินทางให้ปลอดภัยที่สุดนะ โอเคทุกคน เหมือนตอนนี้ผมจะได้ยินเสียงเหมือนมี ใครเดินมาอยู่บนบ้านหลังนั้นแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยเปิดกล้องหลังให้ดูกันดีกว่าไปทุกคน มันมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคนไป เจอไหมนั่นนะมันมาแล้ว
อยู่ไหน
หรือมันจะเป็นพวกที่
ออกมา
เลี้ยง พวกผีปีศาจหรือเปล่า
หัวมึงอยู่ไหน เข้ามาทำอะไรที่ของกู ฮะ
กำลัง เหมือนมันรู้ว่าผมมา
ออกมา
นะ ก็บอกว่าให้ออกไป ใช่นะ
อยู่ไหน ออกมา ย้ายกูต้องใช้กำลังกับพวกมึง กูหาตัวตัวพวกมึงเมื่อไหร่ มึงโดน มึงออกมา เฮ้ย ออกมา
อยู่ไหนวะทุกคน มันใส่เสื้อดำมากๆเลยนะ มันอยู่ในบ้าน
อยู่ไหน ออกมา มึงอยู่ตรงนี้นะ
มันเจอผมแล้วทุกคน
เจอมึงแล้ว มึงออกมา บอกให้มึงออกมา
มันเจอผมแล้วทุกคน
มึงออกมาหากู มึงมา มึงเข้ามาทำอะไรที่ของกู
พี่พี่ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อน ผมไม่ได้ มาทำอะไรครับ ผมต้องพยายามพูด
พูดไม่ได้
ดีก่อนนะ
มึง
พี่ใจเย็นก่อนผมเดินป่าแล้วผมก็ผ่านมาฝั่งนี้พอดีครับ
มึงมาข้างหน้านี้ บอกให้มึงเดินมาตรงนี้
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันครับ
กูไม่อยากใช้กำลังของมึง
แอบของก่อนทุกคน
มึง มาทำอะไรที่นี่
เปล่าครับผมกำลังจะเดินป่าไปแล้วผมก็เกิดได้ยินเสียงอะไรบางอย่างผมตกใจผมก็เลยไปแอบก่อนครับ
งั้นหรือ
ทำตัวปกติก่อนนะครับทุกคน
กูจะไม่ทำอะไรมึง ถ้ามึงช่วยกูหาของ
หาของอะไรพี่
หาของนะ
เฮ้ย พี่พี่ใจเย็นพี่พี่
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย มึงจะหนีไปไหน
โอ้ย
มึงจะหนีไปไหน มึงนี่
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
คุณด้วยคนของกู
พี่ใจเย็น
ฮะ ฮะ
โอ้ย พี่ใจเย็นใจเย็นพี่
ฮะ ฮะ
พี่ใจเย็นก่อนใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
มึง มึงมีของอะไร
พี่ใจเย็น
ฮะ
พี่
มึงมีของอะไร มึงเอาของนั้นมาให้กู เอาของมาให้กู
ของอะไรพี่ผมไม่มีผมไม่มีอะไรทั้งนั้น
มึงพกอะไรมา
เปล่าเปล่าเปล่าพี่
ทำไมกูถึงทำอะไรมึงไม่ได้
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ฮะ มึงเอาของมาให้กู
พี่ใจเย็นใจเย็นพี่ โอ้
ฝากก่อน อย่าให้กูกลับมา กูจะจัดการมึง
พี่ใจเย็น
มึง
พี่ใจเย็นก่อนดิ
ฝากไว้ก่อน ไอ้เด็กเวร ผมเจอกู อย่าให้กู
พี่ ไปแล้วทุกคน ผมว่ามันก็ต้องเป็นคนที่ เล่นวิชาอาคมแน่ๆเลยนะ เศษผมตรงนี้น่าจะเป็นของที่มันมาทำอะอะไรสักอย่างนะ เพราะว่าทุกคนได้ยินไหมมันบอกว่าให้มัน ให้ช่วยมันเนี่ยหาของให้มันแล้วมันจะปล่อยชีวิตผม ดีนะทุกคนที่ผมพกติดตัวมาไว้ มันเนี่ยเข้าใกล้ตัวผมแล้วมันก็เหมือนว่า รู้สึกว่าเหมือนจะทำอะไรผมไม่ได้นะ ผมไม่พูดดีกว่านะครับทุกคนเผื่อมันเนี่ย อยู่ข้างๆผม แอบซุ่มดูผมอยู่ว่าผมพกอะไรมานะ เพื่อความปลอดภัยของผม ผมไม่พูดดีกว่าทุกคน นะ โอเคทุกคน ผมว่ามันต้องมาอีกแน่ช่วงกลางคืน ผมก็จะมาพิสูจน์อีกทีหนึ่งช่วงกลางคืนนะครับทุกคน นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอกลับไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวก่อนนะ คืนนี้ได้รู้แน่ว่ามันเนี่ยใช่คนที่เล่นของหรือเปล่า หรือคอยปลุกพวกวิญญาณผีเร่ร่อนเนี่ยให้มาอาศัยเพื่อเป็นบริเวณ เพื่อให้มาเป็นบริวารมัน แล้วก็คอยรับใช้มันนะ โอเคทุกคน ไป ไว้พบกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับทุกคน